กฎไวยากรณ์ที่ควรรู้ข้อที่ 48 นะครับ it จะทำหน้าที่เป็นประธาน และทำหน้าที่เป็นกรรม ส่วน it เติม s นั้นแสดงความเป็นเจ้าของโดยมีคำนามตามหลังนะครับ ส่วนแสดงความเป็นเจ้าของโดยไม่มีคำนามตามหลังสำหรับคำว่า it นะครับนะ ไม่มีนะครับนักเรียน แสดงความเป็นเจ้าของโดยไม่มีคำนามตามหลังไม่ใช้นะครับนะสำหรับ it ดังตัวอย่างประโยคเช่นนะครับ Parents bathe a dog. It is their dog. Its body is clean. They fed it good food. คุณพ่อคุณแม่นะครับ อาบน้ำให้สุนัข มันเป็นสุนัขของพวกเขาก็คือพวกท่านนะครับของคุณพ่อคุณแม่นั่นเอง Its เติม s นะครับ Its body ก็คือตัวของมัน นั้นสะอาด แล้วก็ they ในที่นี้ก็คุณพ่อคุณแม่นะครับ ได้ fed it ก็คือให้อาหารแก่มัน it ในที่นี้ทำหน้าที่เป็นกรรม ให้อาหารที่ดีๆ แก่มัน good food
ต่อหน้า 48 นะครับนะหนังสือที่ชื่อว่า Fly with English นะครับของชั้นป .2 เป็นหนังสือ Pupils Book นะครับ หนังสือเรียนนะครับนะไม่ใช่แบบฝึกหัด ไม่ใช่ Workbook นะครับนะไม่ใช่หนังสือใบงาน ขึ้น unit ที่ 7 นะครับ ก็คือหน่วยการเรียนที่ 7 นะครับ ชื่อหัวเรื่องว่า What are you doing นะครับ ซึ่งเป็น present continuous เช่นเคยนะครับนะ you คุณนะครับ are doing นะครับ เป็นโครงสร้างของ present continuous tense นะครับ ให้แปลว่ากำลังกระทำคุณกำลังกระทำอะไรอยู่นะครับ What are you doing? Reading ทักษะการอ่านนะครับ Read the story นะครับ จงอ่านเรื่องราวนะครับ นี่คือคำแปล มีภาพนะครับนะให้ดูนี่ก็คือให้คำศัพท์มานะครับ ก็คือ a video นะครับ ก็คือวิดีโอนั่นเอง a park นะครับ แปลว่าสวนสาธารณะนะครับ ซึ่งคุณครูไม่ได้เขียนคำแปลให้นะ มาดูฉากที่หนึ่งกันนะครับนะเด็กผู้ชายสวมหมวกสีแดงนี่ในตัวละครชื่อว่าแซมนะครับ แซมกำลังถ่ายภาพบิลนะครับ ซึ่งกำลังแสดงแบบนั่งอ่านหนังสืออยู่ แซมก็เลยบอกว่า smile แปลว่าช่วยยิ้มหน่อยนะครับนะเดี๋ยวคุณครูแปลให้นิดหนึ่งยังไม่ได้เขียนคำแปลให้ ยิ้มหน่อยครับเพื่อนนะครับ ยิ้มหน่อยนะครับ ยิ้มหน่อยนะครับแซมยิ้มหน่อยนะครับบิลนะครับ แล้วก็พูดต่ออีกนะครับ นี่เพกซ์นะครับนะแม็กซ์นะครับดาลิงนี่ชื่อแม็กซ์ Max เลยพูดต่อว่า What are Sam and Bill doing นะครับ ถาม Pex นะครับ Pex ซึ่งเป็นนกแก้ว What are Sam and Bill doing นะครับ ซึ่งคำแปลแปลว่า นะครับแซมและบิลนั้น are doing กำลังกระทำ what อะไร Pex นะครับ ซึ่งเป็นนกแก้วนะครับนะก็เลยตอบมาว่า they are making a video. They ในที่นี้ก็คือแซมและบิลนะครับ ทั้งสองคนเป็นพหูพจน์ are making นะครับกำลังทำ a video ทำวิดีโออยู่ก็คือกำลังถ่ายทำภาพยนตร์ถ่ายทำวิดีโออยู่นะครับทำคลิปอยู่ มาดูฉากที่สองต่อนะครับนะฉากที่สองนี่ฉากที่สอง What is Sue doing นะครับ Sue เป็นเอกพจน์นะครับ ต้องใช้เป็น what is นะครับ Sue doing Sue กำลังทำอะไรอยู่นะครับ Max ถามเช่นเคยนะครับ แล้วก็ Pex ก็ตอบเช่นเคยนะครับนะ Pex เลยตอบว่า she นะครับ Sue เป็นผู้หญิง she is painting a picture หล่อนกำลังวาดภาพหรือเรากำลังระบายสีภาพหรือกำลังเพ้นภาพ ก็แล้วแต่จะแปลนะครับเป็นภาษาไทย ต่อไปนะครับนะ Pex Max ถามเช่นเคยนะครับ Where are they going? They ในที่นี้คือพวกเขาทั้งสามคนนะครับนะมีแซมมีบิลแล้วก็มีซูนะครับ They พวกเขา Where are they going? พวกเขากำลังไปไหนกันนะครับ และแล้วนะครับนะ Pex นะครับก็ตอบเช่นเคย Pex ตอบว่า they are going to the park. พวกเขานะครับกำลังไปสู่นะครับ to ตัวนี้แปลว่าสู่ หรือแปลว่าถึงก็ได้นะครับนะในที่นี้แปลว่าสู่ดีกว่า พวกเขากำลังไปสู่สวนสาธารณะ แต่เวลาไปแปลนะ เวลาแปลเป็นไทยนะครับ ตัดสู่ทิ้งไปเลยนะครับ แปลว่า พวกเขากำลังไปสวนสาธารณะจบเลย นี่คือสไตล์การสอนของครูอภินันท์นะครับนะ แปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้ทุกประโยค แล้วโขกด้วยหลักไวยากรณ์นะครับ มาดูฉากที่ 4 นะครับนะ ฉากที่4 Max ก็เลยพูดต่ออีกว่า What is Sam doing? Sam กำลังทำอะไรนะครับ Is doing นะครับ เป็น present continuous เหมือนเดิมนะครับ แปลว่ากำลังทำ what อะไร Sam ก็คือเป็นประธานนะครับ Sam คือคนที่สวมหมวกนี่นะครับนะกำลังทำอะไร เพกก็เลยตอบว่า he is riding the robot นะครับ he ก็คือแซมนะครับ is riding แปลว่ากำลังขี่ ขี่อะไรครับ ขี่ the robot นะครับ ขี่หุ่นยนต์อยู่นะครับนะ ก็ตามภาพนะครับ he is riding the robot แล้วไปภาพที่ 5 นะครับ Max ก็เลยพูดต่อว่า what are they doing now? They ในที่นี่คือ 3 คนนี้นะครับ มีชื่อบิลชื่อแซม แล้วก็ชื่อซู แล้วก็หุ่นยนต์ด้วยนะครับ What are they doing now? Now แปลว่าเดี๋ยวนี้ตอนนี้ are doing นะครับ เป็นโครงสร้างของ present continuous tense แปลว่ากำลังกระทำตอนนี้พวกเขานะครับ they พวกเขากำลังกระทำ what อะไร นี่คุณครูก็เขียนคำแปลให้แล้วนะครับ แล้วเพกนะครับอยู่นี่เลยนะครับ นกแก้วบินเข้าไปสูงนะครับ แล้วพูดว่า now ตอนนี้ they are watching the video พวกเขาก็กำลังดูวิดีโอที่ถ่ายทำไปเมื่อกี้นั่นเองนะครับนะ ก็นำมาเปิดดู โอเคไหมครับ นี่คือสไตล์การสอนของกระผมนะครับนะครูอภินันท์ดำสีใหม่ ถ้าเกิดท่านเพิ่งเปิดมาเจอนะครับนะ ถ้าเห็นว่ากับผมสอนมีประโยชน์นะครับ ก็สามารถที่จะแนะนำบอกต่อได้นะครับ หรือกดติดตามให้เป็นกำลังใจก็ขอขอบคุณมากๆนะครับนะ จบหน้า 48 นะครับ ไปต่อหน้า 49 ต่อเลย
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ